สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาตัวกับตัวนี้เลยนะครับ เป็น All New Toyota Camry นะครับ สองจุด ห้า จี Premium นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เนอะนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมามาดูกันนะ สองจุด ห้า จี นะ ทุกคนคงมองเฮ้ย สองจุด ห้า จี เลยหน้าแบบนี้นะ อันนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนหน้าเป็นตัว Premium Luxury นะนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนเป็นตัว Premium Luxury แต่จริงๆอ่ะ นะครับไม่ได้มีชนหนักนะ แต่ว่าเขาอยากเปลี่ยนหน้าเป็นตัวท็อปเนอะนะครับอันนี้ก็ถ้าใครซื้อไปก็จะได้หน้าของตัวท็อปไปเลยเนาะแต่จริงๆอ่ะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุด ห้า จี นะครับไม่ไม่ได้เป็นไฮบริดนะนะครับเนี่ยหน้าตาจะหล่อๆเลยนะ หน้าตาทุกคนจะเห็นว่าเหมือนตัว Premium Luxury เลยนะครับเหมือนตัวท็อป ไฮบริดพรีเมียมนะครับของตัวปรับโฉมใหม่เนาะหน้าตาก็จะเป็นสมัยใหม่ละนะครับเป็นตัว minor change นะครับผมแบบนี้นะด้านหน้าก็ได้เซ็นเซอร์นะครับเหมือนตัวท็อปเลยนะครับสี่จุดด้านหน้าเนาะแต่โลโก้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะคนก็จะเห็นว่าเป็นตัวโลโก้ไฮบริดนะครับแบบนี้นะครับจริงๆเป็น สองจุด ห้า จี นะตัวน้ำมันล้วนเนาะนะครับไฟนะครับก็เป็นไฟสไตล์ของตัว สองจุด ห้า จี นะไฟโปรเจคเตอร์ daytime light ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับไฟตัดหมอกมีให้มานะครับผมนะครับเป็นหน้าตาของโฉม minor change ตัวท็อป Premium Luxury เนาะนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยทุกคนนะครับตัวรถสีขาวสวยมากนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีรอยลักยิ้มต่างๆนะครับไม่มีรอยขนแมวด้วยนะครับบอกเลยว่าเลกเกอร์ใสกิ๊กเลย นะครับเลกเกอร์ใสกิ๊กเลยนะครับ ฟิล์มติดให้รอบคันเรียบร้อยแล้วคันนี้เดี๋ยวตรวจรถให้นะนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะอย่าลืมบอกไปนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับล้อนะครับ ล้อได้แล้วขอบ สิบแปด นะครับเป็นล้อ โอ้โหล้อลายที่บอกว่าสวยที่สุดของแคมรี่เลยนะครับเป็นลายยอดนิยมเนาะนะครับล้อปี ยี่สิบสาม นะครับยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ขอบ สิบแปด นะครับดิสเบรกให้มา สี่ ล้อเต็มล้อแบบนี้เลยเท่เลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับแลกเกอร์ใสกริ๊กเลยนะครับอ่ะผมพาดูมุมตรงกันบ้างนะด้านข้างมุมตรงเนาะ นะครับพูดได้เต็มปากนะครับอ่าได้เป็นสปอร์ตซีดานเต็มปากเลยนะครับนี่นะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะสวยมากๆเลยนะครับอ่าแล้วคันนี้นี่ได้เป็นนี่ด้วยนะครับผมเป็นซันรูฟเนาะตัว สองจุด ห้า จี จะเป็นซันรูฟแบบนี้ให้นะครับมีซันรูฟให้นะครับมีการตรวจรถให้แบบนี้เนาะมีสติ๊กเกอร์รับรองจากสถาบันชั้นนำอยู่แล้วนะครับฟิล์มกันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีโครเมียมแล้วก็มี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง นะครับกระจกมองข้างทางซ้ายทางขวาก็จะมี blind spot ให้นะครับนี่ blind spot monitor เนาะ การเตือนว่ามีรถมุมองมุมอับเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับ blind spot ก็เตือนได้นะครับแบบนี้เนาะ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในด้านหลังกันก่อนนะครับนี่นะครับที่จับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมที่สวยแบบนี้ นะครับภายในนะครับมาเป็นโทนสีดำแบบนี้นะเบาะหนังโทนสีดำนะที่สวยนะครับผมนี่นะครับหรูหรามากเลยนะครับเบาะไม่มีล้มนะไม่มีล้มนะครับ นะครับมีแอร์ตอนหลังให้นะ นี่นะครับคอนโซลแอร์เนาะแล้วก็ข้างล่างเป็น ยู เอส บี เอ ให้สองตำแหน่งเนาะคาร์ซีทนะครับสองตำแหน่งเนาะนะครับผมรถผู้บริหารที่หรูมากๆนะนะครับหรูมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมแกะนี่ให้ดูโอ้โหแบบใหม่จริงๆนะแบบไม่เคยแกะเลยนะนี่ โหใหม่กริบเลยนะนะครับเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมนะครับจากหุ่นยนต์จากโรงงานบอกเลยว่าใสกริบเลย นะแบบนี้ไม่อยากดูมากนะครับผมอ่า นะครับลูกค้าคนไหนไม่มั่นใจก็เอาคนมาตรวจได้นะแต่เรามีสถาบันตรวจให้นะครับผม One Two Car นะครับหรือ by inspection ต่างๆ Check inspection full inspection นะครับเรามีให้นะครับผมบุนุ่ม soft touch ต่างๆเนาะแล้วก็อันนี้เป็นดำ piano black เนาะกระจกไฟฟ้านะครับอ่านะครับกระจกเนี่ยบอกเลยว่าเป็นกระจกโตโยต้าทุกบานนะนะครับเดิมโรงงานโตโยต้าทุกบานนะครับหรูหรามากเหลี่ยมสันตัวรถสวยมากเลยคมกริบนะครับเลกเกอร์เงาเงาลูกค้า เห็นไหม นะครับสวยเลยนะครับมาดูด้านหลังมุมตรงกันบ้างนะครับด้านหลังมุมตรงก็เป็นไฟ แอล อี ดี เนาะนะครับไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดอยู่แต่ถ้าไฟ เบรกไฟอะไรเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วเนาะนะครับด้านหลังนี่จะเห็นเลยครับเป็นตัว สองจุด ห้า จี นะ นะครับ สองจุด ห้า จี นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะครับกล้องมองหลังแบบกะระยะนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับกล้องมองหลังแบบกะระยะมีพร้อมไฟสองป้ายทะเบียนให้นะครับอย่างที่เห็นเนาะตัวนี้จะเขาลูกเจ้าของเก่าเขาจะออกจะ มีดีไซน์ของเขาหน่อยนะครับเขาจะติดสปอยเลอร์ ducktail มาให้นะครับอ่านะครับด้านหน้าทำติดเป็นกันชนของตัว premium luxury นะครับผมแล้วก็นี่นะครับด้านหลังก็จะให้ ducktail มาแบบนี้นะครับ นะครับก็จะดูเป็นสปอร์ตซีดานเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพาดูนี่กันนะครับอ่า นี่นะครับมีกระบะให้นะครับนี่ พลาสติก แคมรี่แท้นะนี่นะครับให้นะ ยางเอาลงอะไรเนี่ยแบบลายเดียวกับที่ใส่อยู่เลยนะนะครับมียางอะไรนะครับแม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนาะนะครับกว้างขวางอยู่แล้วเนาะสำหรับแคมรี่เนาะที่เก็บของนะครับกระเป๋าใบใหญ่เดินทางใบใหญ่เนี่ยใส่ได้เลยนะครับถุงกอล์ฟนี่ก็ใส่ได้แบบแนวขวางวางสบายๆได้เลยนะ เห็นไหมนะครับด้านนี้เขาเข้าได้ลึกนะนะครับเข้าได้ลึก นะครับถุงกงถุงแกงก็ใส่ได้นะ ไฟนะครับในห้องเก็บของมีให้นะครับห้องเก็บของกว้างขวางครับทุกคนนะสวยๆเลยนะครับรถไม่มีชนหนักนะดูน็อตต่างๆนะว่าเคยถอดไหมนะไม่เคยถอดไม่เคยชนท้ายนะครับ รับรองได้นะครับ อ่า นะครับสวยๆเลย มาดูอีกฝั่งกันบ้างนะครับแลกเกอร์เงาวาร์ปเลยตัวรถสีขาวนะ สองจุด ห้า จี นะ นะครับมาดูล้อด้านหลังกันบ้าง นะ ล้อนะครับล้อล้อขอบสิบเก้านะนะครับยาง Bridgestone ขอบสิบเก้าดิสเบรกสี่ล้อนะ จุกล้อเนี่ยก็จะเป็นโตโยต้าแท้เดิมโรงงานด้วยนะครับ นะครับมีพ่นน้ำยากันสนิมอะไรมาให้พร้อมหมดแล้วแหละนะครับผม แบบนี้เลยสวยๆนะ กระจกเดิมนะครับโตโยต้านะครับทุกบานนะครับผม ฝั่งนี้ก็ได้ blind spot เช่นกันนะ นะครับ blind spot จะแบบมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะครับประตูเป็น central lock นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน นี่ นะครับประตูเนาะ ออปชั่นอะไรบ้างนะกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับระบบ central lock มีให้นะครับแล้วก็มี memory seat นะครับจดตามตำแหน่งให้สองตำแหน่งนะครับประตูต่างๆน็อตดูน็อตต่างๆนะนะครับไม่มีถอดนะครับน็อตเดิมๆนะครับ อ่าครับเดิมๆทุกจุดนะ อ่านี่นะครับ scuff plate Camry นะครับเป็นโครเมียมเนาะนะครับสำหรับตัว สองจุด ห้า จี นะนี่สลูปนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวพาดูเม็ดอาร์คนะ โอ้โหแกะไม่ออกวะ มันใหม่จัดอะนะครับไม่ค่อยมีใครเคยแกะนะ นี่ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับจากโรงงานเลย นะครับ เม็ดอาร์คจากโรงงานเลยนะครับแบบนี้นะครับ เบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังนะครับ นะครับสีดำนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้นะครับผมอ่านะครับพวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนังเนาะสามก้านนะครับทรงสปอร์ตเลยได้ multifunction ด้วยนะครับตรงกลางเป็นสีดำเป็น piano black ตัดโครเมียมสวยๆเนาะด้านหลังพวงมาลัยได้เป็นเกียร์ paddle shift ด้านหลังพวงมาลัยด้วยนะครับบวกลบได้ตามใจลูกค้าเลยนะครับผมคันนี้อ่ะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ นะครับหน้าจอกลางนะครับ นะครับเป็นแบบสัมผัสนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto เสียบสายตรงนี้ได้เลยจำสายได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ ยู เอส บี เอ ให้นะครับผม Air นะครับเป็นออโต้แบบ เป็น Air Auto แบบ Dual Zone นะแยกอิสระซ้ายขวาเนาะนะครับ Wireless Charge มีให้นะครับ Wireless Charge มีให้นะครับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเสียบตรงนี้นะ นะครับใครจะเสียบกับกล้องมองหน้ารถอะไรอย่างนี้เนาะอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับที่วางแก้วขนาดใหญ่นะครับ เกียร์ออโต้นะครับสามารถ change เกียร์ที่หัวเกียร์ได้หรือว่าจะ change ที่ paddle shift อย่างที่บอกตอนแรกได้นะครับผมผลประกอบขี่นะที่เห็นนะมี Eco Mode Normal Mode โหมดสปอร์ตนะครับ auto brake hold และเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่โหออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะครับคอนโซลกลางยกสูงเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับผม อ่านะครับ คอนโซลกลางสวยๆนะคอนโซลเนี่ยเป็นบุนุ่ม soft touch คอนโซลหน้านะ บุนุ่ม soft touch มีลายไม้พร้อมไฟ ambient light นะเป็น ambient light สีน้ำเงินเนาะที่ประตูประตูนี่มีให้หมดนะ นะครับก็เพิ่มความหรูหรานะครับกระจกนะครับเป็นตัดแสงออโต้เนาะ นะครับกระจกตัดตัดแสงออโต้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาดูซันรูฟหน่อยดีกว่า อ่าผมพาดูซันรูฟหน่อยนะครับควบคุมซันรูฟต่างๆควบคุมตรงนี้ได้เลยนะนะครับเปิดปิดได้นะครับผม อ่าส่วนไฟนะครับไฟ แอล อี ดี ตาเพชรนะครับแบบนี้อ่า แอล อี ดี ตาเพชรนะครับเปิดซันรูฟอะไรได้หมดนะ นะครับในตัวรถเนี่ยนะซันรูฟ ใหญ่ๆบานใหญ่ๆนะครับบอกเลยว่าขับไปรู้สึกโปร่งแน่นอนนะครับโปร่งแน่นอน นะควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นี่นะครับกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟนะ อ่าอันนี้ก็มีนะ อ่าครับแต่งลงแต่งหน้าได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าเครื่องเนี่ย เครื่องแบบว่า ตัวท็อปแบบเนี้ยจะเป็นยังไงเนาะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมนี่นะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเบนซินสี่สูบนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์แห้งๆนะ นะครับแบบนี้ นะครับเครื่องยนต์เป็นระบบ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะ นะครับผมมีมอเตอร์นะนะครับมา มาช่วยวาล์วนะครับ ไอช่วย cam นะครับเปิดปิด cam นะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับลดแรงนะครับก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นแรงเพิ่มขึ้นเนาะนะครับเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะเครื่องยนต์สวยๆนะนะครับแล้วบอกเลยว่าตัว สองจุดห้า จี เนี่ยเครื่องทนทานมากๆนะครับผมนะก็ตามหากันอยู่เนาะนะครับ เบรก เอ บี เอส หม้อลมเบรกนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแบตเตอรี่นะครับนะครับเดิมๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ด้วยนะครับผมแบตเอ่อแล้วก็นี่กล่อง อี ซี ยู กล่องฟิวส์นะครับห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมห้องเครื่องสวยๆเม็ดอาร์คต่างๆนะครับคานเดิมทั้งหมดนะ นะครับคานเดิมนะครับด้านหน้าด้านข้างนะครับคานเดิมๆโช้คเดิมๆนะครับผม นะนี่นะครับโช้คเดิมๆเลย นะครับโช้คค้ำฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับฝากระโปรงนะครับสีขาวนะครับเดิมๆจากโรงงานสีเดิมโรงงานนะสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผมแผ่นเก็บเสียงกันความร้อนนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยห้องเครื่องคันนี้นะผมบอกเลยว่า ให้ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะความสมบูรณ์ของเขานะไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า จี นะ บอกเลยว่าเครื่องตัวนี้ทนทานมากๆถ้าเกิดใช้ไปนานๆนะครับในอนาคตใครจะไปติดแก๊สบอกเลยว่าเครื่องอันนี้รองรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับรองรับมาเรียบร้อยแล้วอ่ะนะครับมาฟังกันดีกว่าว่าคันนี้สนนราคาอยู่เท่าไหร่นะครับผมอ่านะครับคันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า เนอะนะครับผม ราคาบอกว่าเบาๆนะปีสีขาวนะที่อื่นขาย เจ็ดแสน กว่าของเราไม่ขายของเราขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มค่าแค่ไหนนะครับด้านหน้าเปลี่ยนเป็นหน้าตัวพรีเมียม luxury มาให้เรียบร้อยแล้วนะใครสนใจซื้อสดนะครับมาซื้อกับเซลนัทผมไม่เก็บ แวต นะครับไม่มีเก็บ แวต จัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าดำเนินการนะถ้ามาจากคลิปผมนะครับบอกมาได้เลยว่าดูคลิปมานะครับผมอ่ะใครสนใจโทรหาเซลนัทได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า ห้าเก้าหก สองสองเก้าเจ็ด นะครับ ศูนย์หกห้า ห้าเก้าหก สองสองเก้าเจ็ด เลยนะครับผมติดต่อมาได้นะครับมีส่วนไหนที่ผมลืมถ่ายไปนะครับโทรมาให้ผมถ่ายให้ดูส่วนตัวได้เลยนะครับผมอ่านะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะกดไลค์กดติดตามก็พอแล้วคอมเมนต์เข้ามานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ